ครับวันนี้ก็มาอยู่กับ ไอ ดี บินดูกันอีกแล้วนะครับผมตอนแรกเนี่ยผมก็กะว่าจะเก็บตั๋วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยไปลงมืดเลย แต่คิดไปคิดมาผมก็อยากได้ลุงเคด้วย เพราะว่าลุงเคมีอะไรมีนี่ครับผมอย่างที่ผมเคยบอกว่าในความสามารถเนี้เป็นความสามารถที่ดีแล้วก็ มันใช้กับตัวบินอ่ะใช้กับทีมบินได้ดีมากครับผมสำหรับลุงเคนะเล่นได้ดีนะครับอย่างที่ผมเคยทำคลิปไป เอ่อเล่นแค่สามตัวก็สามารถ เอ่อใช้ขนาดใช้แค่กบบินนะครับก็ยังตีเพชรพวกทีมเพชรหนึ่งสบายนะขอแค่ไม่มีการบินนะ ปล่อย auto ชิวๆตึงๆนะเพราะเราไม่โดนหยุดห้าวิแน่นอน นะครับผม อ่าก็ และอีกอย่างอ่ะการทำไอดีใหม่เก้าดาวมันยากครับไอตัวที่มีหยุดห้าวิมันเลยจำเป็นนะ ไม่พูดทำทำเพลงผมมีให้สักสามสิบตัวแล้วกันผมให้มันสักสามสิบ ผมมาดูกันว่าจะออกหรือเปล่า จริงๆก็อยากจะแบบว่า ไปเปิดมืดหมดเลยนะเพราะผมมีเกียร์มืดไงถ้าเวลาผมก็แบ่งเปิดแล้วกัน เผื่อออกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เผื่อออกไงแล้วก็ได้ลุ้นไหม เออแล้วผมยังไม่ได้ตีอันนั้นเลยนี่หว่า ช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างนะ ไอดีบากิก็ลืมไต่ลีกตอนช่วงท้ายได้ได้เพชรสองเองนะ ก็เลยแบบ อ๋อ สยองอะดิผมแบบอุ่นมากเลยนะที่จริงตอนแรกอยู่เพชรหนึ่งใช่ไหมผมจะทำ quest ตอนตอนนั้นใกล้สี่ทุ่มแล้วไงผมกลับมาถึงบ้านเนาะ ผมจะทำ quest อย่างเงี้ยโอ้โห มันก็ออกดีเหมือนกัน โอเคครับตัวนี้ได้ตัวนี้ดี ผมก็เปิดต่อนะได้อาม่ามา เพราะว่าถามว่ามันดีไงเพราะเป็นสายพลังครับผม ทีมผมมันต้องการสายพลังนะตอนนี้ โอ้โห เบิ้ลเลย เฮ้ยตัวมันปลากระเป๋าอะเฮ้ย เอาดีๆเด้อตัวมันปลาอัพเป่าอะเฮ้ย ดีๆเด้อ หรือตู้มันบักหรือตู้มันอะไรยังไง โอ้โหนี่ไง ผมเท่าไหร่ยี่สิบห้าแล้วปะ งานราวสุดท้ายนะ ถ้าได้ร็อกมาอีกนี่ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะผมก็ไม่รู้จะสรรหาข้อไหนมาพูดว่ามันออกง่ายจริง โอเค เดี๋ยวดูก่อนตอนแรกผมกะว่าจะเปิดสามสิบแต่พอเห็นอย่างนี้แล้วแบบ ไอ้สามสิบหกตัวที่เหลือผมนี่กำแน่นน่ะ นี่ผมก็สามารถเอามาแทนไอ้พวกนี้ได้นะเนี่ย เนี่ย เพราะว่าอะไรเพราะมี line attack ครับผมถึงตายก็สามารถแบบ buff ได้สร้าง summon ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับสองตัวนี้ผมก็ได้ปั้นขึ้นมาใช้นะ ใช้ไว้ร้อยสี่สิบก่อนก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะ นี่ก็จะเอามาแทนอยู่ละเพราะว่าตัวเนี้ยมันก็ยังมี buff ที่ดีนะเนี่ยถ้าคอยเดินเคลื่อนที่หลบทักษะเนี่ย ตัวนี้ก็ยังโหดนะครับ โหได้มาดีเลยนะเนี่ยทำไปเล่นไป และอีกอย่างเกียร์สายพลังผมก็มีนะครับเนี่ยเกียร์ช่องกลางอันเนี้ย ผมก็มีนะ เนี่ยมีพวกนี้ด้วยนะครับเยอะ นะครับผมมีพวกนี้เออเดี๋ยวค่อยไปคิดละกันนะว่าจะทำยังไงนะ จ เดี๋ยวคิดก่อนเดี๋ยวผมตอนนี้ผมเปิดไปกี่ตัวละผมขอดูก่อน นะครับ โอ้ยแล้วเซิร์ฟมันหน่วงหน่วงอะไรครับเนี่ย อาการมันเป็นยังไงไหนบอกหมอหน่อยสิ เฮ้ย อะไรอ่ะ สามสี่ห้าหก อ๋อเปิดไปหกพอดีเลยสามสิบตอนแรกกะว่าจะเปิด สามสิบแต่เปิดสามสิบห้าเอาสามสิบห้าดีกว่า โอเค เพราะว่า มันได้อีกยังไงเล่ามันไปทีเผลอทีเผลอ มันก็เบิ้ลกันได้เดี๋ยวใช่ไหมออกเบาด็อก มันมาแล้วไง เจ็ดดาวไปป้องนี่ไง <laughs> แค่แค่เมมนิดนึง นี่นี่ ที่ผมพูดถึงว่า เนี่ยผมจะได้เอาตัวช่วยผ่านนี้ด้วย เนี่ยแต่ว่ามันผ่านยากมากทุกคน คือทีมผมมันแบบเหลืองอะเดี๋ยวให้ดูนะ ทีมผมมันเหลืองเตอะ คือแบบไม่มีตัวอื่นตัวแบกตัวอื่นนะดิ แต่พอผมได้แสงมาก็อุ่นใจละ ถือว่าดีครับผม ตอนแรกผมก็ชั่งใจอยู่ แต่ที่ถูกแล้วที่เปิด ได้ทั้งอาม่า ได้ทั้งอันนั้นด้วย อาม่าผมอาจจะไม่ทำแม็กผมจะมาใช้ในช่วงแรกนะ ถามว่ามันเก่งไหม มันเก่งครับผม แต่ว่าผมมองว่า ตัวในอนาคตมันจะเก่งกว่านะ อย่างพวกอนูบิสอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยก็เห็นไหมทุกคน มันสู้ไม่ค่อยได้นะ ผมก็เลยยังไม่ได้ผ่านนะนะ คือทีมภาคพื้นผมมัน ค่อนข้างกาก นะครับ พูดได้เต็มปากว่าค่อนข้างกาก เดี๋ยวถ้าได้อนูบิสมาผมอาจจะใส่เกียร์แบบปล่อยตัวไวๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าเกียร์ช่องกลางผมก็มี ในเรื่องของการลด cooldown อยู่นะครับ เพราะงั้นก็ คิดว่า น่าจะแจ่ม เดี๋ยวได้เหลืองได้เหลืองทีนี้ ถือว่ามันดีนะ มันออกดีนะ มันออกสายพลังให้ผมอะ ผมมองว่าสายพลังดีกว่านะครับ เพราะว่าอย่างทีมบินอย่างเงี้ย สายพลังมันก็แจ่มกว่าอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราเล่นทีมบินนะ แต่ถ้าเราเล่นทีมแบบทีมอื่นๆเนี่ยสายพวกสายไหวพริบอย่างเงี้ย มันก็จะดีกว่า แต่ไม่เป็นไร เราก็ได้ทีมภาคพื้นมาแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ อันนี้ก็ แต่ผมอาจจะต้องใช้อันนี้อยู่ก่อน แต่ผมอาจจะเอาความพี่มหาเศรษฐีออก แล้วผมอาจจะโยกอันนี้มาใส่เป็นรองเท้าแล้วเปลี่ยนช่วงหน้าเป็นอันนั้น แต่ว่าอันนี้ก็ต้องใช้ผ่านด่านอยู่มูล อาจจะเดี๋ยวคิดก่อนละกันเนาะ ไม่รีบ นี่เราแลกเลยสิบแปดเปอร์นะครับ นี่ก็จะเหลือแร่น้อยๆแล้วก็ อันนี้ก็ อืมพลังชีวิต อืมอันนี้ก็ได้แล้ว ปึ๊บ ช่องกลางผมอยากได้ลด cooldown สองจุดไปเลย แร่มันจะอยู่ประมาณพันสี่ป่ะ ถ้าผมใส่แบบนั้นช่องท้ายผมต้องใส่เป็น อ๋อถ้า skill มันก็เยอะละเดี๋ยวนะ ถ้า skill เท่าไหร่แล้วอะเออ เจ็ดสิบห้า ถ้าใส่หน้าไปอีกก็ร้อยกว่า อืมกระดิ่งเหรออ๋อไม่ต้องก็ได้ใส่นี้ก็ได้ละ อ๋ออืม ถ้าจะให้มันถึกไปเลยก็ใส่นี้ได้นะ แต่ผมยังอยากได้ลด cooldown ด้วย หลบ skill ช่องท้ายมันเท่าไหร่แล้วอะ หลบ skill ห้าสิบถ้าหลบ skill ร้อยก็ได้นะ อืม โหแต่อยากใส่อะเพราะว่าถ้าสมมติเป็นร่าง hyper อะมันค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าไงอะ cooldown นานนะดิ ผมอยากจะเลือกออฟไปลด cooldown ด้วยนะ มันจะได้ปล่อยตัวไวๆนะ เราหลบ skill ตั้งห้าสิบก็น่าจะได้อยู่มั้งโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปโยกเกียร์สักครู่แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับทุกคน ได้ไปรวด ทำอันนี้ hyper ด้วยนะครับแล้วก็ อันนี้ยังทำไม่ได้เพราะว่าตัวจุติยังมาไม่ครบนะครับมันก็เลยยังทำไม่ได้นะผมขาดเซรีน่ากับ คาร่านะเนี่ยมันยังไม่มานะ ผมก็เลยว่าเออเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูอีกรอบนึงแล้วกันนะตอนนี้ก็ ไปแบบนี้ก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวนะ ที่จริงอะผมอยากทำเจสสิก้าเนี่ย max นะ แต่ก็ ทรัพยากรผมเอาไปย่อยนะ เอากบตอนนั้น เดี๋ยวค่อยไปฟาร์มเอาแล้วกัน เดี๋ยวผมต้องไปไล่ฟาร์มอีกนะครับเดี๋ยวค่อย มา เรามาดูทีมใหม่ว่ามันจะฉายลายหรือเปล่าเฮ้ยไม่มีการบินนะครับเราก็ step เดิม อันนี้มีการบินนะ โอเคไม่มีเราเปลี่ยนทีมก่อน ปึ๊บ โอเค ในตู้ผมจะได้ เค เอส เอ็ม ว่ะ อืม คือถ้าผมได้มาเนี่ยผมได้ทำแม็กอีกตัวหนึ่งอะ เค เอส เอ็ม อะนะ อืม ผมมีสักห้าตัวแล้วกันห้าตัวสุดท้าย ไป อยากได้ เค เอส เอ็ม ว่ะ ลุงเคมาได้ไหมลุงเค อยากได้เหรอ จะได้ทำลูปได้ เออ เรียบร้อย อือฮือ พอนะ เหลือไว้เท่านี้แหละ แบ่งผมได้เปิดประมาณ สี่ห้า ตัวเนาะ เดี๋ยวรอบมือผมก็เปิด สี่สิบห้า ตัวเท่ากันนะ แบ่งเปิดแล้วมาคำนวณง่ายดี แบ่งเปิดครึ่งครึ่งอ่ะ <laughs> ได้อะโอ้ถ้าสมมติผมได้ เค เอส เอ็ม มาแทนอนุบิสนะ โห เหลืองนะผมบอกเลย เล่นง่ายกว่าเดิมเยอะ นี่ บาวกระพงผมก็ตึง นะครับ นี่ ตัวบินผมก็เริ่มตึง บาวกระพงผมก็ตึงด้วย เพราะว่า เพราะว่าเพิ่งทำ Hyper Max นะครับ นี่การบินแล้วเราก็ไม่สู้ เราอย่าไปคิดว่าทีมภาคพื้นแบบดูง่อยๆแล้วเราชนะได้นะครับ เราก็มีโอกาสเสี่ยง เราก็ใช้แบบนี้ไปเลยไงแล้ว ได้ที่แล้วไม่ค่อยมีเวลาเล่นเลยจบทองสองเองนะ น่าเสียดายมาก จริงๆผมมาดันนี่ก็ดันได้อยู่แต่ ตอนนั้นมัน ผมงานผมมันชุกชุมมาดิ กลับบ้านนี้เกือบสี่ทุ่มอ่ะ แค่จะมาทำ quest รายวันก็ยังทำไม่ทันเลยนะครับ ไม่รู้สัปดาห์นี้จะเป็นอย่างนี้อยู่หรือเปล่าเนี่ย สยองอะดิ เอาหน่อยเว้ยแรงๆหน่อยเว้ยเอลลี่ตีแรงๆหน่อยเว้ย ป้อมอ่ะ โอ้ย นี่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 ดูดูของแท้นี่ดูของแท้ตี นี่เขาตีให้ดู <laughs> ตีเก่งกับป้อมอย่างเงี้ยแหละ <laughs> อันนี้ผมทำ quest ประจำวันนะที่ผมไปตีเนี่ย ผมตีเพื่อนนะที่ผมตีแพ้เนี่ย ถ้าผมมานั่งทำคลิปอย่างนี้คือมีทีมโอกาสแพ้คือน้อย น้อยมาก แทบไม่แพ้เลยเหอะ โนเทมไปเลย นิ่มๆ อันนี้คือที่เห็นว่าเอ่อบาว บาวนี้มันตายง่ายเพราะว่าผมยังไม่ได้อัพเป็น hyper ด้วยนะ มันเลยยังตายง่ายนะ ถ้าสมมติอัพเป็น hyper แล้วมันก็จะมี summon มาช่วย ช่วยอย่างน้อยก็ยังแบบว่ายื้ออีกอะนะครับ ถึงตายก็ยังมี last attack เอาไว้ช่วยแบบยื้อนะครับ เห็นไหมดูดิ มันก็ตายยากนะ นี่ขนาดเป็นร่างแค่ธรรมดานะ ถ้าเป็นร่าง hyper นี่คือ สุดนะครับ ชิวๆนะ อันนี้นะ ชิวๆหมอนอยู่ไหนเลยนะครับ อันนี้นะเตรียมเหลืองเลยฝั่งตรงข้ามนะ เนี่ยเตรียมเหลืองเลยผมบอกแล้วนะ เตรียมเหลืองนะ เหลืองไม่ใช่สีนะ แต่เป็นอาการนะครับ อาการเหลืองอะ โอ้ย อย่างที่บอกนะ การบินเราก็ไม่ซื้อ นะ แค่นั้นเอง นะครับ มันก็เท่านั้น แค่นั้น ต่อให้คิวเขาตึงแค่ไหน เขาเจอสูตรผมก็สูตรรูเตี๋ยวก็เสียวกันหมดนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ นี่ มันก็เตี๋ยวกันได้ เนี่ย มันก็ข้าวเหนียวเตี๋ยว เตี๋ยวไก่อะไรเนี่ย รั่วละ นี่มันก็สูตร สูตรมันก็ของใครของมันนะครับ ผมมันสูตรรูเตี๋ยวไง ไงจะเป็นสูตร สูตรอะไรก็แล้วแต่นะครับ อ๋อ สูตรนี้อะไรนะครับ สูตรรูเตี๋ยวก็เสียวกันได้นะครับ โอ้อันนี้ก็ชิวๆนะครับ โอ้ หมอนอยู่ไหนดีกว่านะครับ ไอโคนี่นี่ตี ตีวันนี้แตกวันไหนดีกว่านะครับ เนี่ยดูดิ โอ้ โนไอเทมด้วยอะ เฮ้ยเขาใส่เกตตึงเหรอเนี่ยไม่เล่น เขามีการบินหรือเปล่าเนี่ย มีการบินด้วยไงล่ะ ผมขออนุญาตใช้เลย เพราะเขามีการบินไงแล้ว อย่างนี้สยองแล้วทุกคน เพราะเขามีการบินด้วย โอ้โห ไม่น่าห้าวเลยตูโดนการบินก็ว่าอยู่ทำไมบินดูผมไม่บินไม่ถึงป้อมสักที นี่อย่างที่บอกนะว่าเราอย่าเสี่ยงนะครับ เวลาเจอการบินนะ โอ้โห ทีภาคพื้นเขาก็โหดนะครับ เราก็แตกไงครับ เรื่องมันก็เท่านั้นเองนะครับ เนี่ย มันก็เสียวกันได้นะครับ นี่ครับ เราก็แตกเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ เพราะว่า เจอการบินนั่นเองนะครับ โอ้โห ชีวิตนะครับ ทำไมมันต้อง มันเจอซ่อนเลยแล้วเจอการบินนี่คือสยองนะครับ เรื่องเตอะนะครับ นี่ นี่ผมโยกมาแล้วรถแรกครับ ปึ๊บ ค่อยๆอัพไป ค่อยๆทำไป ผมเริ่มไปรถแรกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมค่อยคิดในอนาคตว่าผมจะโยกยังไงนะ ตอนนี้ก็ใส่เป็นแบบนี้ไปก่อน เดี๋ยวถ้ามันรู้สึกว่ามันเอ๊ะมันไม่ค่อยดี มันไม่ค่อย work อย่างเงี้ย เดี๋ยวผมก็ค่อยเปลี่ยนอีกรอบก็ได้ ยังมากผมก็อยากเอามาใช้อยู่นะ อืม เอามายื้อทีมภาคพื้น ไว้ก่อน เดี๋ยวไว้ผมทำสองทีมผมค่อยเอามามาใช้ด้วย อืมเอาโดบิส ตอนเนี้ยคือต้องรอจุติก่อนนะครับ โชว์ นี่ได้ยี่สิบ ตอนนี้คือผมต้องไปเปิดไอ้รอบ เมษาให้และภาวนาให้มัน ออก ออกแสงอะเขาเรียกว่าไงนะ ออกเกียร์แสง อืมไอดีนี้นะผมน่าจะไม่เก็บถึง เจ็ดพัน อ่ะไอดีนี้จะเกิดถึง สามพัน แล้วก็ลองไปเปิดอีกรอบหนึ่ง นะครับ อ่า ตอนนี้มูลค่าเกมมันแค่สองอะนะมันก็น้อยนะ มูลค่ามันก็น้อย อืม แต่มันก็น่าใส่ว่ะเดี๋ยวนะ ปากกานี่คือของย่อยจัดเลยอะ ขนาดเกมมันยังเอามาแจกอะทุกคนคิดดูแล้วกันปากกามันห่วยขนาดไหนอะ อืมผมเอา ไหนก็ได้แหละแต่เนี้ย สลับออฟ โอเค แล้วก็เลือกเป็นออฟนี้อันนี้ดีกว่า ปึ๊บเรา ต้องการใส่นี้ปึ๊บโอเค อาม่าเราก็ตึงแล้วนะครับผม เดี๋ยวกบผมยังไม่ตีนะเพราะว่าเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนใช้เกียร์ไว้รอก่อน กบผมมีไม่ครบนะครับ กบแดงผมก็เอาไปย่อยเป็นกบม่วงหมดนะ <laughs> ผ่านไม่ได้นี่แหละโอ้ย ได้อีกหนึ่งโอ้ยอยากได้วะไม่ไหวแล้วเว้ย เอาหน่อยเว้ย อือหือ ได้อยู่มั้ง อานูบิสมา อย่างนี้สวยเลย สวย เออแต่พอทำปลาปลากระทงแล้วแม็กแล้วโอ้โห เล่นง่ายขึ้นเยอะจัดเลย ในสองเต๋อ นิ่มๆว่ากันไป โอ้ยแล้วเกมมันเป็นอะไรครับเนี่ย ผมกดอะไรไม่ได้เลยทุกคนอะไรอะ ผมกดอยู่เนี่ยทุกคนเนี่ยเสียงตัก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  ทุกคนทุกคน มาครับต่อ <laughs> หลุดไปอีกโอ้ชีวิต เหมือนตอนนี้เกม Line Ranger จะบั๊กเยอะจัดเลยนะ ไอ้ดาบพวกนี้บินดุเก็บเรียบนะ ง่าย สวย โอเคทีนี้ก็อยากได้บาวยมนะ เขามีอมตะเจ็ดปี เดี๋ยวผมค่อยใส่เกียร์แบบตึงๆให้ บาวยมอะไรเงี้ย เดี๋ยวรอเปิดมืดอะ โอเค เรียบร้อย อืม มันน่าจริงๆ ไม่เป็นไร แต่ผมจะไม่เปิดมืดนะ ถ้าผมไม่เก็บอ่ะ มันน่าจริงๆ มาตีบอกเลย มา ผมไม่รออ่ะ มือก็ไม่ใช่ว่าไม่รู้ว่าจะได้เปล่า ผมตีบวกตัวที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ย ไป อ่า โอเค หมดละ โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับทุกคน เดี๋ยวรอดูคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ว่าไอดีจะตึงขึ้นขนาดไหน ไม่แน่ผมอาจจะมาแทนเลยมั้ง แต่ว่าในตัวเนี้ยมันจะมีอมตะอยู่ไอ้ทุกคนเนี่ย บาเรีย คือสองตัวเนี้ย มันไม่มีอันนั้นน่ะ ทุกคนเข้าใจฟิลไหมว่ามันไม่มีอมตะ ไม่มีอมตะสักตัวหนึ่งอะนะ ดูดิ แล้วผมเลยยังอยากเอาอันนี้ไว้อยู่อะ อมตะนี่ช่วยได้เยอะนะทุกคน ใครว่าไม่ช่วยนะ อันนี้ช่วยเยอะนะครับ ยิ่งเป็นทีมที่เน้นภาพพื้นด้วยแล้ว บัฟอมตะยิ่งสำคัญนะครับ มันต้องมีหนึ่งตัวที่บัฟอมตะไว้อะ บาเดียอะไรอย่างเงี้ย ที่จริงอะตอนนั้นผมอยากได้คุณกินนะ แต่ไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวก็ใช้หกตัวไปครับ เออ ไม่ก็ในอนาคตเดี๋ยวก็ค่อยเอาตัวนี้ออก รอ บาวยมอ่ะ เออ ได้หรือเปล่าไม่รู้อ่ะ รอดูนะครับ ใครที่ชอบฝากกดไลค์หน่อยละกันนะ ตอนนี้ผมก็ประมาณนี้ละกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน ไปแล้ว สวัสดีครับ